อืม อู้ยเสาต้นไม้ กินเบอร์รี่ด้วยวะเฮ้ยมันกินเบอร์รี่ด้วยทุกคนน่าไปจับมันเนี่ย เพิ่งรู้ว่านึกว่ามันกินแต่อะไรพวกนู้นมั่งอะพวก ไอ้ฟางไอ้เนี่ย ตรงนี้จะมีมีเบอร์มีหัวเอ๊ะ
เอ้ยกระบองเพชรมีอันนี้สีชมพูด้วยไหมครับเดช
มีตั้งนานแล้วคุณเพิ่งเห็นเหรอี
เพิ่งม
นานแล้วคุณไม่เห็นพวกเราแค่ใช้ไอ้เวอร์ชันเก่าไปหน่อย
ผม เป็น
มันมีนานแล้ว
ทำไมผมไม่เห็นวะ
แต่ก็เราพวกเราใช้เวอร์ชันเก่านะไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่
ขี้เกียจหรอ
เรียกว่าถนัดเวอร์ชันเก่านะ
พูดแรงผมขี้เกียจอัปเดตอะ
เออ อืม
เอาล่ะ
เจอฟักทองไหมวะ
ผมไม่เชื่อ
ไม่เจอเลยว่ะฟักทอง แม่โอนี่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
มันจะมีกว้างๆ
ในโสแลนโบของเราอีกแล้วอ่ะ
คุณถึงหมู่บ้านยัง
นึกถึงไอติมเลย
ถึงหมู่บ้านยัง
ยัง ไม่ได้ไปผมผมไม่ได้ไปหมู่บ้านนะ <laughs> ผมไม่ได้ไปหมู่บ้านเลยดิ ผมเดิน
ไม่เป็นไรหรอกเออหาไปไหนนั่นแหละ
หาตามแถวนี้ดีกว่านะ ฮะ
เออหาไปไหนนั่นแหละดีแล้ว เจอไว ช่วยกัดหน่อยดิน้องจะขี้ ผมอยากกลับบ้าน กาปิบาร่า น้องกาปิบาร่า กาปิบาร่า
เออ อย่างน้อยไอ เจ้าหยังเนี่ยมองข้าทำไม
น้องบอกว่า
ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อตัวนี้
น้องบอกว่าเอาซอตา
มันมินี่ยังเลยอ่ะ หน้ากลับไป
เฮ้ย
ซอยจู้เนี่ย
น้องแก๊ส
มองหน้าผมมาเรื่องวันเนี่ย
ยิ้มเร็วน้องแก๊สยิ้มเร็ว
น้องแก๊ปยังไม่ยิ้มเลยอ่ะผมไม่รู้มันถึงมันไม่ยิ้มนะ
มาทำหน้าเบิ้งประตูลิงดิลูกเอ้ย
ใช้เวลานานอยู่ละมั้งเห็นไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เวลากี่วัน สองวันสามวันละมั้ง
ยิ้มเร็วยิ้มเร็ว
อืมแบบสองวันเต็มเลยอ่ะสองวันที่ไม่ได้นอนจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เวลาประมาณนั้นอ่ะห้ามนอนนะมั้ง แบบสองวันที่เราไม่นอนอ่ะสองสามวันอ่ะ ก็นานนะคุณนะเรียกว่านานโขเลยแหละ โอ้ย คิดภาพไม่ออกเลยวะ อืมฟักทองมันอยู่ในโอนี่ซ้ำแฮะผมมาหาไหมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า เผื่อ โชคดีนะนะผมเรียกว่าเราอาจจะโชคดีก็ได้ แต่ก็คิดอีกทีไม่มีแล้วมั้ง เรา เรามาสถานที่ไม่ควรเกิดนะ ไอ้สองนี่ยังไงฮะ เยอะยังไงวะปกติผมไม่เคยเห็นเลยตรงเนี้ย เฮ้ยมันมาเป็นฝูงเลยว่ะ โอ้โห อย่างน้อยก็ตัดไม้ไผ่ด้วยนะพวกไม้ไผ่โคตรเยอะ เยอะจริง <laughs> คนได้อย่างมีเลยวะ นู่นนี่ไม่เคยมาแฮะ เฮ้ย อืมไม่ไม่เคยมาฮะรู้สึก ใช่ไม่เคยมาเออตรงเนี้ย ฟักทองมันเกิดไหนวะ
เอ้ย กบ
คุณจะเลี้ยงฟักคุณจะปลูกฟักทองมั่งก็ยังดีนะ แล้วปลูก
ผมปลูกไม่เป็นหรอกฟักทอง
คุณคุณคุณต้องเอากรรไกรตัดมันก่อน
ฮะ
หรือคราฟก็ได้อะ
แล้วทำไมคุณไม่กล้าอ่ะ
ผมไม่มีฟักทองผมรู้มันทำยังไง เมล็ดอะ
แล้วทำไมคุณไม่ทำอ่ะ
แล้วทำอะไรยังไงก่อน
เอาแล้วคุณบอกคุณทำเป็น
ทำเป็นแต่ผมไม่มีมันไงก็เลยบอกว่ามันอยู่ไหนไม่รู้
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ฟักทองไง ไม่มีฟักทอง ฟักทองไม่มีแล้วทำอะไรล่ะผู้ช่วย
ก็คือเราต้องใช้ฟักทองเพื่อมาปลูกฟักทอง แล้วทำไมเราไม่
ไม่ไม่ไม่คุณเข้าใจผิดแล้ว เราต้องถอนเมล็ดฟักทองในต้นฟักทองเข้าใจบอ
ก็คือต้นมะละกอ
ว่าคุณเข้าใจผมไหมเนี่ยอุ๊ยงัว
อะไร น้องกั้งยังปวดหัวเลย
อืมอย่าพูดอย่างน้องก้างดิไม่ทำอะไรเซฟไม่มันยังไม่ทำอะไรซ้ำนะเฮ้ย โอ้ยมันตีเดียวโด
เฮ้ย
อยู่ก็มีการ ลุกลานต่อหน้าผม
อืม
ฟักทองมันต้องเกิดที่ตรงเนี้ย แบบผมนับประกันตรงนี้ต้องเกิดอ่ะ เพราะว่าถ้า
แบบนี้
จะไม่ผิดตรงเนี้ยเป็นไบโอมที่ฟักทองเกิดมาเสร็จแล้ว
บ้านเราสวย
แต่ไม่รู้ทำไมมันไม่เกิด
บ้านเราสวยจริงๆเลย
ทำไม
นะ
ชั้นสองผมทำให้แล้วนะผู้ช่วย ชั้นสองอ่ะ
ผมน้อง
คุณยอมสร้างสักทีผมเลยสร้างให้แทนเลย
เออสร้างหน่อยดิผมขี้เกียจ
มัวปลูกฟักทองนั่นแหละ อะไรวะนั่นมันมัวแต่ปลูกผักอยู่
อุ้ยแตงโมแตงโมแตง